โดนครับผม โดนอีกแล้วครับนั่นน่ะ ตัวนี้น่าจะมีไส้อยู่นะครับผม โอ้โหครับ ครับผมกราบสวัสดีนะนามีหลักนักตกปลาเช่นเคยคือเก่านะครับผม มื้อนี้ ผมอันไทบ้าน FISHING กับพานานามาตกปลา หมายบอธรรมชาติแล้วครับผม นี่ก็เป็นหมายจาก EP ที่แล้วนะครับผมนี่ครับหมาย EP ที่แล้วที่ว่าผมมาตกปลานิลนะครับ กับบ่ฮู้นะครับว่ากับเว้นมา2 อาทิตย์แล้วครับที่บ่ได้มาครับ บ่ฮู้ว่าจะยังเหมือนเดิมอยู่บ่นะครับปลานิล สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็จะตกเป็น หนาดินนะครับผมเอาหนาดินชุดน้อยมา4ชุดนะครับผมแล้วก็ชิงหลิวนะครับผม1ขั้น โอเคครับผม ก็ยินดีต้อนรับนานาทุกท่านที่เขามารับชมใหม่นะครับยินดีต้อนรับเขาครอบครัวไทบ้าน FISHING น้ำกันนะครับผม จังไดก็ ติดตามรับชมให้ฮอดตอนสุดท้ายของคลิปวิดีโอนะครับผม นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์เตรียมเบ็ดกันครับ ไปครับผม ปล่อยชิงหลิวไว้ก่อนนะครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมหน้าดินกัน ครับนั่นน่ะเข้ามาปั่นเงียนครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็จะตกเป็น ใส่เดือนนะครับผมก็จะปั่นเหยื่อหนาดินเท่านะครับ นี่นะครับ ก็จะห้อยใส่เดือนแบบนี้นะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ ลองเบิ่งครับเพราะว่ามื้อนี้ลืมเอาเม็ดโฟมมาครับผมต้องใส่เดือนลองเบิ่ง ครับผมนานาครับตอนนี้ เหยื่อหนาดินเท่ากับพร้อมลงแล้วครับผม ครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลงเบ็ดกันเลยเนาะครับเนาะ ไปครับไปลงเบ็ดกันไม้แรกจะเป็นตรงไหนนะครับรอลุ้นกันนั่น กันนํนะครับผม ไปครับ เริ่มมาแล้วครับผม ปลาหมอหน้านะครับผม นี่ครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ รอลุ้นกันว่าปลานิลจะเข้าหรือเปล่านะครับนี่ปลาหมอหน้ามาแล้วครับ ครับผมนานาครับหลังจากลงเบ็ดได้บ่โดนนะครับผม ฝนตกนะครับนี่ เบิ่งสภาพอากาศนะครับผม สิคือบ่น้อครับมื้อนี้ ตกแห้งอยู่ครับนี่ครับ ฟ้ามืดครึ้มเลยนะครับผมเนี่ย บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวฝน หยุดฝนซาเข้ามา ลุ้นกันต่อนะครับผม ครับผมนานาครับตอนนี้ก็ ฝนหยุดแล้วนะครับผม ฝนก็หยุดแล้ว มารอเบิ่งครับผมว่าฟ้าหลังฝนจะสวยงามเสมอหรือเปล่านะครับผม อันนี้นะนุพี่เอดีได้กล่าวไว้นะครับผม ตอนนี้นาดินก็ ดังกิ้งเดียวก็เงียบไปเลยนะครับผม นะครับลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เวลาเฮายังเหลือเยอะครับผม ตอนนี้เวลาเพิ่ง 2:40 น.นะครับ 2 โมงเช้า นะครับไปลุ้นกัน ครับผมนาน่าหลังจากฟ้าหลังฝนนะครับ มาแล้วครับผมปลานิลแต้มแรกของเขานะครับ เป็นไส้สวยๆครับ ผลงานชิงหลิวอีกเช่นเคยนะครับผมเนี่ย เมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องไว้นะครับ อ้วนครับผมอ้วนตึ๊บเลยครับตัวนี้ เห็นไหมครับ มาแล้วครับผมไปลุ้นกันต่อครับผมทำมาอาจจะมาเป็นฝูงนะครับ ไปครับเข้าไปลุ้นกันต่อเรื่อยๆครับผมนานาครับ ลงมาอีกแล้วนะครับผมฝน ลงมาอีกแล้วครับ มือนี้คือสิได้ มีฝนเบิดมือแล้วครับผมมือนี้ลบฝนเบิดมือละ ฝนตกมาเรื่อยๆอยู่นะครับผมตอนนี้ นาดินเฮาตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับผมก็มีมาตอด แบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับแล้วก็หายไปครับ ส่วนชิงหลิวก็ได้เรื่อยๆอยู่นะครับผมก็เป็น ปลานิลครับผม ตอนนี้เฮาก็มีปลานิล2 แต้มแล้วนะครับผม โอเคครับลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผม อย่าฝากหนีไปไสนะครับอยู่ให้กำลังใจผมน้องครับผม ตกปลาพาฝนเลยครับนี่ เบิ้งหรอครับนี่ฝนตก เห็นไหมครับนี่ ไปครับผม ลุ้นเป็นกำลังใจให้ไทบ้านFISHING น้ำได้ครับ ครับผม อ๋อ ไปตัวครับผม ปลานิลนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับอาจจะตั้งกล้องในแค่นี้นะครับนาๆเพราะผมตั้งในโฮมนะครับ เป็นปลานิลใส่สวยๆครับ นี่นะครับ ใส่กำลังสวยเลยครับ นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับผมเรื่อยๆครับผม ครับผมนาๆครับตอนนี้ก็คือ ฝนตกบ่หยุดเลยนะครับผมแล้วก็ตกแห้งขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ช่วงนี้พายุเข้านะครับผม แล้วก็ช่วงนี้นะครับ น้ำกำลังท่วมนะครับผม แถวหน้าดีบ้านผมนะครับผม ตอนนี้ท่วมอุโมงค์ทับล้านแล้วครับผม บ่ฮู้ว่าจะมาฮอดบ้านผมหรือเปล่านะครับ ถ้ามาฮอดบ้านผมก็ต้อง รีบกลับบ้านนะครับผม แต่ตอนนี้ก็โทรเช็คสถานการณ์เรื่อยๆนะครับผม เช็คสถานการณ์เรื่อยๆอยู่นะครับ คือตอนนี้ยังมาบ่ฮอดบ้านผมนะครับน้ำ ขนาดตกแบบนี้นะครับกับบ่แน่นะครับผม เป็นไงกับเป็นกำลังใจให้นะครับผม มื้อนี้สิได้จักโตกะบ่ฮู้นะครับ หาดินกะ ยังบ่กดสักคันเลยครับมีแต่ตอดครับผม ตอดกองๆแง่งๆก็หายไปนะครับผม พอได้ปลาได้น้ำชิงหลิวเนี่ยครับ นะครับผมเป็นรุ่นเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ สู้ครับมื้อนี้สู้ โอ้ ตะครับ ตะกับครับผม ปลาตะกับ สีเหลืองทองเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ สีเหลืองทองสวยมากเลยครับ เห็นไหมครับ น่าจะกินเลิกอยู่ครับตัวนี้ มิดเลยนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตปลดปานครับ มาแล้วครับผมปลานิลอีก ใส่สวยๆอีกแล้วนะครับ นี่ครับ โอเคครับลุ้นกันต่อครับผม มื้อนี้น่าจะได้ปลาแต่น้ำ ชิงหลิวนะครับโอ้เกือบหลุดครับ เกือบหลุด เกือบตกน้ำนะครับนี่ครับใส่โอ้ นี่ครับโอเคครับ ลุ้นกันต่อเรื่อยๆครับผม ตอนนี้กำลังมาครับผม ครับผมนานาครับสำหรับ หน้าดินของเราตอนนี้ก็ เงียบนะครับผม เงียบมากเลยครับ จังหวะนี้ก็พ่อได้ปลาแต่น้ำชิงหลิวนะครับผม ส่วนมากปลาที่ได้ก็จะได้จากชิงหลิวเบิด ทุกโตเลยนะครับผม หน้าดินก็ตอดจริงๆก็หายนะครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเหยื่อใหม่ที่2ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ จะคือบ่คือกะ ไปรุ่นนะครับผม แต่ว่าผมว่าหน้าดินมันน่าจะมีรุ่นใส่ใหญ่ๆงามๆนะครับผม แต่ว่าเงียบครับผม ส่วนชิงหลิวกะ ปลานิลใส่สวยๆกับพ่อได้ดึงเรื่อยๆอยู่ครับผม ครับผมจังไดก็รุ่นเป็นกำลังใจให้บ้าน FISHING นะครับ ไปครับไปลุ้นกันต่อเรื่อยๆครับผม ปลานิลอีกแล้วครับผม นี่ครับ เนี่ยที่ใส่ก็สูตรเดิมนะครับ ออยเงียห้ำนะครับผมราคาใส่เดือนตกนะครับผม ไปลุ่นต่อครับผม โอ้โห มีใส่ครับผมตัวนี้ ตัวนี้ฟ้าวครับผมกอทองมากนะครับ ใส่สวยอยู่ครับ ครับ กอทองมาเต็มๆเลยนะครับ โอเคครับผม รุ่นต่อผม กอทองกันยังถือนะครับผม โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับด้านหน้า ตัวนี้น่าจะมีใส่อยู่นะครับผม โอ้กดครับผม
ใครมีเรือบ้างวะ
ตัวนี้น่าจะมีใส่ครับ
โอ้ไปดูแล้ว เปิดไม่ได้เลยอ่ะมิดเลยอ่ะ โอ้มึงก็พูดไปเรื่อยๆโดดลงไป
โอ้ใส่สวยครับผมตัวนี้
อีกหน่อยเดียวถ้ามันมาอีกสักหน่อยเนาะเรียบร้อยเลยเนาะ
สวยอยู่ครับตัวนี้ นี่ครับผม สวยอยู่ครับ แก้วครับผมเป็นรุ่นต่อครับผม ว่านี่เรื่อยๆนะครับผมปลานิล ไปรุ่นต่อครับ ไม่โตครับผม ตะกับครับผม เหลืองทองคือเก่านะครับผม ตอนนี้ปลากินเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยววัดเรื่อยๆครับผม แก้วครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ ใส่กำลังสวยครับ3 นิ้วครับ ครับผมนั่นน่ะ ตอนนี้เวลานี้หน้าดินเท่ากะยังเงียบอยู่เลยนะครับผม เปลี่ยนเงียบไป3ใหม่แล้วครับผม ตอนนี้ปลาส่วนมากก็ได้จาก ชิงหลิวคือเก่าครับผม โมโหนะครับว่าหน้าดินจะได้โตป่ะครับขั้นนั้นมีอาการครับผม เดี๋ยวผมลองไปวัดเบิ้งครับนั่นนะ มีอาการครับผม วัดปติดนะครับผม เดี๋ยวผมจะล่องเวียงแต่ใส่เดือนลงไปนะครับ โดนครับผม ปลานิลอีกแล้วนะครับ นี่นะครับผมปลานิลอีกแล้วครับ ใส่พอได้อยู่ครับ เก็บไว้ก่อนครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ปลาตะกับครับผมนั่นน่ะ ตัวแรกของหนาดินครับ เอาตะกลับครับผม ตัวสำเนียครับตัวแรกของหน้าดิน ไปลุ้นกันต่อครับ ครับผมนานาครับสำหรับตอนนี้ เวลากะ บ่าย 3 โมงกว่าแล้วนะครับผม ผมก็ว่าจะเก็บขั้นหนาดินแล้วครับผม เพราะว่าหนาดิน ปลาพอกินเลยนะครับผม ตอนนี้ปลากินได้ชิงหลิวนะครับผม หนาดินเงียบเลยครับ นั่นแหละครับ เดี๋ยวไปเก็บขั้นหนาดินก่อนครับ ครับผมนาน่าครับ ตอนนี้เข้ากะเวลาเบิดเวลาแล้วนะครับผม เบ็ดหนาดินกะเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานมือนี้กันนะครับผม ว่าจะได้หน่อยได้หลายสำใดนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานกันครับ นี่นะครับผมผลงานมือนี้ครับ ตายแล้วนะครับ ตัวหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันครับมือนี้ นี่นะครับ เบิ่งครับ นี่นะครับผมผลงานมือนี้ของเรา โอ้ เดี๋ยวเลยครับใส่ได้ครับผม หลายแต้มอยู่นะครับผม ปลานิ่นใส่งามๆครับผม นี่นะครับ โอเคครับผมแบตกล้องจะเบิดแล้วครับ ครับผม สำหรับมือนี้ก็คือสีได้พ่อใบสำนีนะครับนั่นน่ะ มือนี้ก็บ่เหี่ยวนะครับผมเทื่อแรกนึกว่าจะเหี่ยวนะครับ แต่ว่ามือนี้เฮาบ่โดนใส่สวยๆใส่ใหญ่ๆนะครับผม ก็บ่เป็นหยังครับผมเฮาได้แต้มสวยๆหลายอยู่นะครับ ครับผมสำหรับนานาท่านใดที่มักคลิปวิดีโอตกปลาแบบไทบ้านไทบ้านสินะครับ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กดแชร์ไว้นำนะครับ กดติดตามนั่นแหละครับ แล้วก็ถ้า บ่อยากพลาดคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้นำนะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะพาไปใส่ครับ ต้องรอติดตามชมนะครับ ครับผมสำหรับหน้าที่รับชมมาตอนนี้นะครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้ซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ